อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงระบาดที่ผ่านมานะครับจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam อี เอ Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทยสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูกลิงก์อยู่ใน description ครับผม ข่าวแรกครับนี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับแนวเกมที่มีเกมออกมาเยอะมากตอนนี้จนมีค่ายเกมเขาออกมาติงในเรื่องนี้ด้วยนะครับกับผู้พัฒนาเกม Peak กล่าวคนทำเกมยังยึดติดในวงจรเดิมๆกับการทำเกม Souls-like ที่ออกมาจนล้นจนความสนใจของผู้เล่นเริ่มลดลงนะครับทางคุณเคลันพอลล็อกครับผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของ Aggro Crab ผู้สร้างเกมอินดี้ยอดนิยมอย่าง Another Crab's Treasure และก็เกม Peak พูดถึงเรื่องนี้กับทางสื่อ Game Informer ว่าในเวลานี้ผู้พัฒนาเกมหลายคนกำลังติดอยู่ในวงจรการพัฒนาเกมแนว Souls-like ทั้งที่จริงๆแล้วเกมแนวที่ดีที่สุดได้เกิดขึ้นมาแล้วก็คือ Dark Souls นั่นเองคุณพอลล็อกกล่าวว่าสิ่งที่ทำให้เกมแนว Souls-like ถูกหยิบขึ้นมาพูดถึงและก็สร้างใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหลายปีที่ผ่านมาก็คือการต่อสู้ของเกมที่ต้องอาศัยความอดทนอย่างสูงการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้าไม่คล่องตัวศัตรูสุดแกร่งบอสสุดโหดที่ต้องจำรูปแบบการโจมตีของมันให้ครบหรือองค์ประกอบอื่นๆเช่นการกลับไปเก็บ soul ที่ทำตกไว้และที่สำคัญคือความไม่สมบูรณ์แบบของมันที่ทำให้ผู้เล่นต่างประทับใจกับเกมแนวนี้เรื่อยมาถึงปัจจุบันคุณพอลล็อกกล่าวไว้นะครับว่าผมคิดว่าเมื่อคุณพยายามที่จะเลียนแบบทุกประสบการณ์ในเกมของเกมแนวนั้นมันก็ไม่ได้คู่ควรแก่การให้ความสนใจใดๆเลยส่วนเกมแนว Souls-like ที่ทาง Aggro Crab พัฒนาขึ้นมาอย่าง Another Crab's Treasure นั่นเกิดขึ้นมาจากแนวคิดที่ว่าพวกเขาสามารถทำอะไรที่แปลกใหม่กับเกมแนว Souls-like ได้อีกหรือไม่และเชื่อว่ามันจะเป็นอะไรมากกว่านั้นได้นั่นทำให้พวกเขายอมลองเสี่ยงกับเกมนี้ดูซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จไม่น้อยเลยนะครับสำหรับเกมอินดี้แนว Souls-like อย่าง Another Crab's Treasure นะผมเป็นคนที่ไม่เล่นเกมแนว Souls ทำให้ผมไม่รู้ว่าความยากของเกมหรือประสบการณ์การเล่นมันเป็นยังไงแต่ต้องยอมรับว่าตลอด สามสี่ ปีที่ผ่านมาเกมแนว Souls-like เยอะขึ้นจริงนะในหลายๆเกมเลยทั้งพวก Sekiro เอย Code Vein เอย Elden Ring เอย Nioh เอยแล้วก็อีกหลายเกมนะครับก็มีออกมาเรื่อยๆผมก็อยากถามทุกคนหน่อยนะครับว่าเห็นด้วยกับเรื่องนี้ไหมที่ว่าเกมแนว Souls มันเกลื่อนตลาดจนคนเล่นเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกันบ้างแล้วตอนนี้นะคิดเห็นไงก็คอมเมนต์มากันได้นะครับส่วนที่มีข่าวข่าวไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาเดี๋ยวจะทราบในอนาคตครับ ต่อไปครับนี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมจีบสาวของไทย ที่ประกาศวันขายมาแล้วนะครับ และก็อีกไม่นานได้เล่นแน่นอนครับ กับ Love Love Mystery Club เกม เอฟ เอ็ม วี จีบสาวคือสยองขวัญ จะวางขายบน Steam เก้า มกราคมนี้ครับเผื่อใครไม่รู้จักนะครับสำหรับ Love Love Mystery Club เป็นเกม Full Motion Video ที่ผนึกกำลังสร้างระหว่างคุณแซคสรุตทับลอย อดีตทีมสร้างเกม Home Sweet Home และก็คุณเป๊ปซี่ บัญชรวรเศรษฐ์อารีผู้กำกับจากซีรีส์วายชื่อดังอย่าง KinnPorsche The Series เพื่อสร้างประสบการณ์การเล่นในรูปแบบใหม่ที่ผสานศิลปะ การเล่าเรื่องแบบซีรีส์เข้ากับการมีส่วนร่วมของผู้เล่นอย่างลึกซึ้ง ตัวเกมถ่ายทอดผ่านวิดีโอที่ใช้คนแสดงจริง เน้นความละเอียดของบทสนทนาและอารมณ์ที่สมจริง เพื่อให้ผู้เล่นไม่ใช่แค่รับชม แต่คือการตัดสินใจกำหนดชะตากรรมในโลกที่มีความรักและความลี้ลับถูกถักทอเข้าด้วยกันอย่างแยกไม่ออก ส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นต่วยเด็กหนุ่มมาชิลที่ต้องจำใจเข้าชมรมวิจัยเรื่องลี้ลับ เพื่อเรียนให้จบ แต่การตัดสินใจครั้งนี้กลับนำพาให้เขาเนี่ยไปสู่การเผชิญหน้ากับ หก สิ่งปริศนาเหนือธรรมชาติสุดสยองในโรงเรียนยามค่ำคืน ตั้งแต่ผีบรรณารักษ์ไปถึงตำนานการจบชีวิตที่ถูกปิดตายเอาไว้ท่ามกลางบรรยากาศอันน่าสะพรึงกลัว ตัวได้พบกับหญิงสาวปริศนา หก คน ที่มีเสน่ห์เย้ายวนใจ แต่กลับซ่อนความลับที่อาจไม่ได้เป็นเพียงแค่มนุษย์เท่านั้นที่เห็นผู้เล่นต้องเลือกสายสัมพันธ์และตัดสินใจผ่านบทสนทนาและระบบแชทซึ่งทุกทางเลือกจะส่งผลต่อความสัมพันธ์และฉากจบที่มีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการช่วยพวกเธอให้พ้นจากพันธนาการ หรือการเผลอใจให้กับวิญญาณที่เฝ้ารอความรัก โดยเกมชูจุดเด่นที่ระบบ Interactive Storytelling ที่ให้คุณเป็นผู้กำหนดทิศทางของเรื่องราวด้วยตัวเอง พร้อมฉากจบหลายรูปแบบที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของคุณไปตลอดกาล เตรียมหัวใจของคุณให้พร้อม เพราะโรงเรียนแห่งนี้ทุกคำตอบอาจพาคุณไปหลงทางหรือหลงรักโดยไม่รู้ตัวนะครับสำหรับ Love Love Mystery Club นะครับ เกมจีบสาวเกมแรกของคนไทยนะครับ จะวางขายบน Steam ในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท ในวันที่ เก้า มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับ ยังไงก็รอเกมนี้กันได้นะครับ เออเว้ย ผมก็นึกอยากเล่นเกมจีบสาวคนไทยเหมือนกัน ถ้าเกิดเกมนี้ได้วางขายเนี่ย ผมจะเอามาเล่นในไลฟ์สดนะ plan อยู่ว่าจะเอามา เกมราคาก็ไม่แพงด้วย ก็เดี๋ยวจะเอามาเล่นก็แล้วกันนะครับ ถ้ามีโอกาส ตอนนี้ผมติด Persona อยู่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีทุกคนคิดเห็นยังไงกับเกมจีบสาว ที่เป็นเกมคนไทยเนี่ยคอมเมนต์มากันได้นะ เกมน่าเล่นมากครับ ตั้งแต่เปิดตัวมาเห็นว่ามันน่าสนใจดีก็เลยเอออยากให้ติดตามผลงานเกมคนไทยกันได้นี้ก็รอกันได้นะครับ ส่วนที่มีข่าวข่าวไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาเดี๋ยวให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับค่ายเกมที่อยากเอาเกมเก่าๆมาสร้างใหม่ ในช่วงปี สองพันยี่สิบหก นะครับ น่าสนใจมากๆเลย กับประธาน Acquire เผยสนใจนำเกมคลาสสิกเก่าๆมาสร้างใหม่ และเตรียมเปิดตัวเกมใหม่ต้นปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ทางคุณทาคุมะเอนโดประธานของ Acquire กล่าวในการให้สัมภาษณ์ถึงเป้าหมายของปี สองพันยี่สิบหก กับทางสื่อ โฟร์ เกมเมอร์ โดยระบุว่าพวกเขาอยากจะชุบชีวิตหนึ่งในแฟรนไชส์เก่าแก่ของตัวเอง และจะประกาศเปิดตัวภาคใหม่ในช่วงต้นปีหน้า คุณเอนโดกล่าวไว้นะครับว่า ช่วงหลังมานี้มีเทรนด์การทำเกมเก่าๆมาสร้างใหม่กันมากขึ้น แต่แทนที่จะมุ่งเป้าไปที่เกมใหม่อย่างเดียว พวกเราเองก็อยากมอบชีวิตใหม่ให้กับเกมยอดเยี่ยมในอดีตของ Acquire เหมือนกัน เป้าหมายของเราคือการชุบชีวิตเกมคลาสสิกเหล่านี้ให้กลับมาในรูปแบบใหม่ที่รับการขัดเกลาและดึงดูดผู้เล่นให้มากขึ้น ตอนนี้เราอยู่ในช่วงการเตรียมตัว ก็ยังไม่มีอะไรที่ต้องประกาศในตอนนี้ แต่ผมคาดว่าจะเปิดตัวเกมใหม่ในช่วงต้นปีใหม่นี้นะครับ คุณเอนโดกล่าวไว้สำหรับ Acquire นะครับ เป็นสตูดิโอเกมญี่ปุ่นที่มีผลงานดีๆออกมามากมาย แต่ที่น่าจดจำที่สุดก็คือเกมซีรีส์ Way of the Samurai และก็เกม Tenchu แม้ว่าปัจจุบันลิขสิทธิ์ของซีรีส์เกมนินจาลอบเร้นมันจะอยู่ที่ทาง From Software แต่ทั้ง Acquire และก็ From Software นั้นอยู่ภายใต้บริษัทแม่เดียวกันก็คือ Kadokawa Corporation ก็ยังอาจจะเป็นไปได้ที่จะมีภาคใหม่ โดยเป็นความร่วมมือกันของทั้งสองสตูดิโอนะครับ ว้าว เกมญี่ปุ่นแบบปลุกผีอีกแล้ว ซึ่งหลายคนพอพูดถึงค่ายเกม Acquire คนจะพูดถึงเกมหนึ่งที่หายไปนานมากๆ เกมนั้นมีชื่อว่า Tenchu ครับ เกมดังสมัยเพย์หนึ่งที่เอาเป็นนินจาไปลอบเร้นนะครับ และไม่ใช่เกมง่ายนะ เพราะว่าถ้าเราประมาทเราตายได้เหมือนกันและตายโหดด้วยเกมนี้ เกมมันท้าทายแบบตึงจัดๆเลย Tenchu เนี่ยใครที่เคยเล่น Tenchu บอกมาหน่อยนะครับว่าเกมเป็นยังไงนะ แล้วก็คิดยังไงกับการปลุกผีของทางค่าย Acquire ก็บอกมาได้ในคอมเมนต์นะครับผม ส่วนที่มีข่าวข่าวไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมที่อาจจะสร้างออกมาปีละหนึ่งภาคทำได้ไหมไม่รู้ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ กับผู้อำนวยการสร้างเกมซีรีส์ Silent Hill เผย ตั้งเป้าอยากจะออกภาคใหม่ให้ได้ปีละหนึ่งภาคนะครับ คุณโมโตอิ โอกาโมโตะผู้อำนวยการสร้าง Silent Hill ออกมาเปิดเผยถึงแรงบันดาลใจและเป้าหมายที่เขาอยากทำตอนปี สองพันยี่สิบหก กับทางฟามิสึโดยระบุว่าเขาตั้งเป้าที่จะออก Silent Hill ปีละหนึ่งภาค ซึ่งตัวเขาได้บอกไว้นะครับว่าต่อเนื่องจากการวางจำหน่าย Silent Hill สอง ในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ เราสามารถวางจำหน่าย Silent Hill F ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า ช่วยพาให้ซีรีส์ Silent Hill กลับมาเดินหน้าต่ออีกครั้ง ทั้งเกมที่ประกาศไปแล้ว และยังไม่ประกาศ เราตั้งเป้าที่จะออกเกมใหม่ในจังหวะประมาณนี้ปีละหนึ่งเกม แม้จะยังต้องรอดูว่าเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหน แต่ในฐานะผู้อำนวยการสร้างของซีรีส์ Silent Hill ผมจะพยายามอย่างเต็มที่ อย่างที่สุดถ้าเกิดเป็นไปได้ เราก็อยากจะเห็นกระแสความตื่นเต้นของ Silent Hill เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่ออัปเดตข้อมูลใหม่ๆให้กับทุกคน ดังนั้นขอให้อดใจรอกันอีกสักเล็กน้อย ซึ่งคุณโมโตอิกล่าวไว้นะ เรื่องนี้ทำให้แฟนๆฝั่งต่างประเทศพูดคุยกันพอสมควร แม้ว่าบางส่วนจะดีใจที่ทีมงานมีไฟ อยากจะสร้างภาคใหม่ออกมาเยอะๆจนทำให้ Silent Hill กลับมาพังงาดอย่างเต็มตัว แต่ก็มีหลายคนชี้ว่าไม่อยากให้พวกเขาเร่งทำเกมรายปี จนเกมมันห่วย และที่ผ่านมาก็เคยมีแฟรนไชส์เกมที่ออกมาเป็นรายปี ที่ยิ่งออกก็ยิ่งแย่ อย่างเช่น Call of Duty นะครับ เลยไม่อยากให้แฟรนไชส์ Silent Hill ไปดำเนินรอยตามไอเกมนั้นนั่นแหละ และใช้เวลาสร้างนานไม่ว่า แต่อยากให้ออกมาดีทุกภาค มันยังดีซะมากกว่านะครับ เออ เห็นข่าวนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะที่อยู่ดีเหมือนทางโปรดิวเซอร์ก็อยากผลักดันเกมให้มันออกรายปีเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะที่แนวคิดนี้ยังมีออกมาอยู่ แต่ผมกังวลว่ามันจะเหมือน Call of Duty อะสิ เกมออกรายปีแล้วมีปัญหาทุกปีเลยนะ Call of Duty เนี่ยยิ่งภาคล่าสุด Black Ops เจ็ด ผมก็ได้ด่าไปแล้วในเกมฮะ สองพันยี่สิบห้า ย้อนไปดูกันได้นะผม ผมด่ามันทุกเกมเลย แต่ยอมรับถึงความสำเร็จของ Silent Hill สอง Remake แล้วก็ Silent Hill F นะ ที่ทำมาดีมาก Silent Hill F ผมได้เล่นในไลฟ์สดด้วย เล่นเพลินมากครับ เล่นเอา ห้า ฉากจบเลยงงตัวเองเหมือนกันว่าทำไปได้ไง เล่นคุ้มมาก สองพัน กว่าบาทเนี่ย ส่วนใครเป็นแฟน Silent Hill F ครับผมคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้เรื่องของตัวเกมที่จะออกรายปี คอมเมนต์มากันได้นะครับ เพราะว่าแฟน Silent Hill ในไทยก็เยอะเหมือนกัน อันนี้ไม่นับต่างประเทศนะ ซึ่งนั้นเยอะอยู่แล้วล่ะ คนก็ตามกันอยู่ ยังไงก็บอกมากันได้นะครับ ส่วนที่มีข่าวข่าวไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ คิดเห็นไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ ห้าสิบ บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจกันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ